อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เออ ฮาวครับฮาวฮาวครับฮาว โอ้ คึกครับคึก คุณคึกน้ำ เออ นะนะเออ เออ ฮะ เอาคุณแท่งแล้ว ง่าแท่งดินแล้ว อื้ออื้อ โอ้โห <laughs> อาปา โอ้ยเนาะ ถึกน้ำแล้วก็ห้าว เดี๋ยวสิพาไปเล่นน้ำน้ำมันพี่ท่าโลบอไปบอ โอ้โอ้โอ้เออเออ ฮะฮะ ฮะอืออือ เอาเออ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หดน้ำหดน้ำมาแล้วเอาหดให้มิ่งน้ำแน่ หดให้มิ่งน้ำแน่นี่ ไปอาบน้ำน้ำเพิ่นไปเร็ว โอ้ เอาเอา เอาคึกอีหลีคึกอีหลี อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บหุ่น เอา <laughs> อา อามิงดึงหยา พอยาพริกลมเลย โอ้ หมื่น เออเอาจักดอกไปโลดมิ่งเออพุ่นเพิ่นหาวเพิ่นเฮ็ดแกงพ่อใหญ่พริกได้พุ่น
หมื่น
หมื่นหมื่นหมื่นสิบเลย เป็นร้อยเลย เป็นเป็นพันเลยเป็นแสนเลยเป็นหมื่นแล้วเอ้าเอ้าโอ้เออโอ้ยคือคือแห้งแท้นอ คือคือแท้นออู้ โอ้ยันงวกมาตำต้นไม้เด้เนาะ พุ่นแม่เพิ่นก็นั่งหอบ หอบไปถิ่มไว้บักย่างไก่พุ่น ลูกไส้ก็ได้แต่คึก <laughs>
ถึงน้ำน้ำเด้
ภาพกีฬามันมัน <laughs> เป็นจังได <laughs> หมื่นแห้ง
เออหมื่นเนาะ หมื่น เช้าก็ดึงแล้วเด้อดึงหญ้าเนาะ
เป็นแสนบ่ได้หมื่นแล้วเป็นแสนเลย
เกือบแสนแล้ว
เกือบแสน <laughs> โอ้ยหลานชายแกล้งเนาะ <laughs> ต่างคนต่างดึงกัน สิไปสู่แห้งสร้างได้ตี เจ้าใหญ่จนเฒ่าแล้วเจ้าก็สู้มันบ่ได้ดอกเห็นบ่หุ่นมึงโตมันน้อยใหญ่พุ่น อืมเห็นบ่หูพึ่งแล้วได้แกล้งคนน่ะ เพิ่น โอ้ดีใจหลายเพิ่นสิว่า เออ เอา อ่าฮะ ดีใจดีใจ เออไปแล้วปื๊ดนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น ทะเลนทะเลนทะเลนเน้ยเหินย่านย่านย่านรดน้ำย่านรดน้ำเออ เอาให้มิ่งแน่หดให้มิ่งแน่น้ำนั่นแหม่ มิ่งจะได้คึกกว่าเก่า
อืมเอาไปว่าเลยบ่กินหญ้ากูได้หั่น
บ่กินก็สร้างเป็นหยังเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาก็กินเองดอก เออ เดี๋ยวเขาก็กินเอง ไถให้หล่นลงมาพี่แน่ ไถลงหล่นมาพี่แน่เนาะ ไถหล่นลงมาพี่แน่ เห็นบ่เห็นบ่ รถเอ้ยรถ รถคอยาว บืนบืนบืน ไถหล่นลงมาไถหล่นลงมาให้มีทางลงแน่บ่มีทางลงเลยนี่ ทางสูงกว่าบัดนี้พ่อใหญ่พี่เอ้ยเจ้าสิกั้นน้ำอยู่บ่ ไหลลาดคือเก่าแต่ว่ามันยังดีมันมีทางกันไว้อะ น้ำทางนั้นบ่มาแม่นบ่
เออน่ะคันบ่มาเดี๋ยวมันก็ดีกันตัวเนาะ
ก็นั่นแหละ
แต่แต่แต่ก็น้ำทางคุณมันไหลมาพี่เนาะบัดนี้บัดนี้ถนนมันสูงมันสูงไปยังบ่หูก็ดีเฮาตัวเนาะน้ำเขาไหลไปพุ่น
เออ เออมันดีเฮา น้ำเขาก็ไหลไปทางอื่น
ไหลไปพุ่นเออ
บ่ได้ไหลมาหาเฮาอันนี้
ของเขาก็ไหลไปพุ่น
ไหลมาแต่พุ่นน่ะแต่ทางเส้นพุ่นล่ะ
เออ
ตั้งแต่บ้านแซมสัน
บ้านแก้ว บ้านแก้วตาบ้าน
บ้านแก้วตาไหลมาพี่แต่แต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้มีทางมีหยังดันไว้แล้วคือสิบ่มาพี่ดอกเด้อ
ไหลมันนี่
อย่ามาพี่เถอะ คุณตาเพิ่นถึงไปเอาดินกั้นไว้เพิ่นนั่นก็บ่อยู่
เออรถดินเลยบ่ได้อยู่แล้วปีเดี๋ยวนี้
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเขาบ่มาให้เนาะ สินอนได้บ่เดี๋ยวเขาก็แล้วดอกว่านี่ทางสิ
แล้วจะไหนจะเขามาบุดตัวติ๊ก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 อย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวก็สิมาบดอีกบัดนี้หดน้ำแล้วก็สิมาบด
ปากข้ามที่จะเทียบ
หมดมื้อแล้วเอา บักแสนอนดอกมื้อนี้ สะเทือนฮอดคันแม่นมีกระจกพุ่นกระจกเฮาอยู่ทางพุ่น มันแต๊ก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  กระจก เออ กิน หันดากใส่เฮาแล้วบัดนี้ หันหน้าไปทางรถแล้ว บืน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  บืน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 ไปแล้วไปแล้ว น้ำครับน้ำ น้ำมันจะใสใสดีแต่นอนี่นอน้ำนี่นอ มาแล้วรถหัวยาวมาแล้วมิง อืม หัวยาวมาแล้วหัวยาวมาแล้ว แมวล่าแมวล่าหัวยาวแมวล่าอ่าเออ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่แม่ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะแจ้งเตือน รอชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะผม ขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะแม่แม่พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ